เฮ้ย ตื่น
โอ๊ย
นอนอะไรนักหนา
กูเตะฉันทำไมเนี่ย
นี่เอ็งมานอนหมดสภาพเป็นหมาแบบเนี้ยทำไมไม่ไปซ้อมมวย
ซ้อมเหรอ ซ้อมไปทำไมอะครู ซ้อมไปผมก็ต้องล้มมวยอยู่ดีอะ
เอ็งเจอแค่นี้เอ็งก็ท้อแล้วเหรอวะ
เอาจริงๆนะฉันฉันไม่อยากเป็นนักมวยแล้ว ไม่เห็นมีโอกาสเลยให้แก้ตัวเลยอะ
ไม่มีโอกาสนะเอ็งบอกไม่มีโอกาส เอ็งจำวันที่เอ็งออกจากคุกได้ไหม เอ็งคลานไปขอโอกาสจากข้านี่ยังไม่ให้โอกาส เราเรื่องไอ้วิวทำไมมันต้องรอเอง เพราะมันต้องการได้ยินจากปากเอง แล้วที่เอ็งได้มาอยู่ค่ายเนี่ย ได้มีอนาคตกับการเป็นมวยอาชีพเนี่ยเอ็งยังบอกไม่มีโอกาสอีกเหรอวะ ทุกคนน่ะเขาให้โอกาสเอง แต่ตัวเองต่างหากล่ะที่ไม่ยอมให้ตัวเองพิสูจน์เองเนี่ยไม่ใช่ไอ้ขี้คุกอย่างเดียว ต้องเรียกเองไอ้ไอ้ไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้ขลาด
ครูแต่ครูก็รู้อะว่าล้มมวยมัน มันสกปรกอะ
สกปรก แล้วตัวเองอ่ะสะอาดนักหรือไง เมื่อก่อนเองอ่ะ ติดทั้งยาติดทั้งคุกนี่ดีนะเองได้มีโอกาสกลับมาต่อยมวยเนี่ยแค่นี้น่าจะดีใจแล้ว เองบอกไม่มีอนาคต แต่ถ้าเองจะสกปรกเพื่ออนาคตตัวเองน่ะ มันก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมเท่าไหร่หรอก
ครูอยากให้ฉันทำแบบนี้จริงๆเหรอครู
แล้วมันมีทางเลือกไหมล่ะ นี่มันเป็นโอกาสสุดท้ายของเองไม่ว่าจะเรื่องการชกมวยเรื่องไอ้วิว เองไปคิดเอาเองแล้วกัน
เสีย ถ้าผมล้มมวยให้เสียแล้วผม จะมั่นใจได้ไงว่าเสียจะทำตามที่เสียบอกครับ
ถ้าหากว่าแกทำให้ฉันครั้งนี้แล้วเนี่ย ฉันจะหาเวทีให้แกขึ้นชกใหม่เวทีนึง แล้วถ้าเกิดว่าแกชกชนะ แล้วมีโปรโมเตอร์คนไหนสนใจแกเนี่ย ฉันจะขายแกให้กับเขาไป แกก็จะได้เดินบนเส้นทางนักมวยอย่างที่แกฝัน มันก็ win-win ทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดว่าแกหักหลังฉันเนี่ย ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝัน ที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกคืนที่เคยเป็นของเรา